เอามาหอดจอดถึงครับพี่น้องครับ ส่งลูกแจ็คพอต100 ล้านครับ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เอามาเลยครับมาเลยครับ เอาให้ไปก่อนไปก่อนเซเว่นไปก่อนครับ มาอีลามาลูกแจ็คพอต100 ล้าน มาหอดบ้านเลี่ยงแถวครับอำเภอเขื่อนสิรินธรนี่แหละ ไป อีลาจังหวัดอุบล ไปลูกแจ็คพอตได้เจ้าของแล้วตามหาตั้งโดน อ้วนๆนั่นนะโอ้ยคุณแม่เพิ่นกระซองเบิ่งงัวอยู่ อุ้ยหญ้าหญ้างามเด้ครับ บ่อึดหญ้ากินตัวอยู่นี่ พุ่นน่ะ กางมุ้งให้อย่างดีหญ้าก็ได้ เขาคอกหลังบ้านเขาคอกหลังบ้านครับ หูอยู่ดอกหูอยู่ดอก มันตื่นแต่บ่าวตึงแท่งยามันหนูบ้าน สองเข็ม <laughs> เออผูกสั้นๆผูกสั้นๆไว้ก่อน ยานมันของขา โอ้พอเป็นสร้างบ่นี่ คือแบตเตอรี่หลายแท้นี่
ใกล้ปลาแก้วตัว
บ่
ครับผม
โอ้
ใกล้ปลากลางคืน
พอแล้วมีอาชีพหาปลายามกลางคืน เพราะว่าหน้าอยู่ใกล้เขื่อนบ้านอยู่ใกล้เขื่อนนะพ่อเนาะ
ครับผม
บ้านเลี่ยงแถวบ่เขาเอิ้น
แม่นบ้านเลี้ยงแถวตั้งแต่พูนและปั๊มน้ำมันมาจ้น
โอ อำเภอเขื่อนสิรินธรเนาะ
ครับผม
จังหวัดอุบลเฮา อยู่นี่ละอีละ
เออ
นี่บ่ยาพ่อบ่นี่
แม่นปลูกหญ้าพอได้เล่มนี่ล่ะนาแล้งมัน
นี่ คือเฮ็ดดีแท้นี่ มีงัวจักตัวแล้วพ่อ
มีแม่ลูกอยู่หั่นเดี๋ยวนี้
พอดีเอาตัวนี้มา
ก็สิ ไล่เลี่ยกันนี่ล่ะ
เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ นั่นนะอ้วนๆพุ่นบ่มองหาป่า
ครับลงไปพุ่นละไม่ ทั้งเทิงนี่ขึ้นนะตอหม้อที่
พุ่นครับ มองหาป่าครับ พุ่นนะอุ้ย
ก็เจ้าเลี้ยงปลานิ่นปลากระชังเลี้ยงปลานิ่น
แม่น้ำ ทางนี้ไปได้บ่ครับ
ทั้งนี้มันก็โค้งขึ้นเทิงคือเก่า
โอ้แต่ว่าไปชมวิวได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยครับ
ลงไปทางนี้ก็ได้นะครับ ไปทางนี้ก็ได้คันสีส้มวิว
บ่ ชมวิวจักหน่อยนะ
เพราะว่าทางนี้ยันมา
ขาเมื่อ <laughs> ของแท้ครับ ติดตามตลอดครับ นี่
ครับ
ได้ทั้งเสือได้ทั้งปฏิทินครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อ
ผม
ท่านมีเงินเพิ่นก็สิอุดหนุนอีกครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวบ่ตึงไปเที่ยวก่อนครับ
คุณแรกกัน
ชมวิวก่อน
ครับผม มาหาปลามันมาแล้วก็สิไปอุดหนุนอีกพูดละ
ครับครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ครับทำเลหมองหาป่าคุณพ่อครับ ติดกับลำห้วยครับ เขื่อนสิรินธรอันนี้เป็นช่วงหางครับ พี่น้องครับพอดีบ่าวตึงเดินทางมาส่งงัวคุณพ่อครับ ปลาเป็นตะไลแห้ง แต่ว่าบ่กล้าย่างลงไปครับย่านหมาตัวนั้นมันกัดครับ พูน บ้านเลี่ยงแถวครับ อำเภอเขื่อนสิรินธรครับ ตำบลนิคมครับอำเภอเขื่อนสิรินธรจังหวัด อุบลราชธานีเฮานี่แหละครับ เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศช่วงกลับครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำครับ พี่น้องครับ มองหาปลาดีแห้งครับ